พระกุมารมีชันษาได้5 วัน พระราชบิดาสั่งการดังพระประสงค์ ให้เชิญพราหมณ์108 คนมาเสริมส่ง ให้ทำนายองค์ลักษณะพระกุมาร คัดเลือกหาพราหมณ์ลือนามเพียง8 คน ที่เลิศล้นวิชาอย่างเชี่ยวชาญทั้ง7พราหมณ์ทูลความนั้น2 ประการหากอยู่ครองบ้านเมืองนั้นจะเดชา จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ รุ่งเรืองอำนาจราชทรัพย์นับคณา ถ้าออกบวชเพียรบำเพ็ญภาวนา จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ แต่โกณฑัญญะพระมณะได้ทำนายเป็นคนสุดท้ายทำนายพระกุมารจะต้องไปออกบวชเพศพรหมจรรย์ อย่างเดียวเท่านั้นมิผันเป็นอื่นไป กษัตริย์เจ้าจึงตรัสถามพราหมณ์ทั้ง8 คนพระโอรสตนบรรพชาสาเหตุใด เห็นนิมิตสี่คนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตพราหมณ์ได้ถวายคำ
แล้วเดินเลยไปนี้ก็ใส่บาตรข้าวสารตรงลูกนิมิตลูกที่ 5ได้ปรากฏการเป็นการสะสมเสบียงไว้เลี้ยงตนเลี้ยงกายและภายภาคหน้าวันนี้
เอาไว้เป็นธรณีสงฆ์นะครับเอาไว้เป็นธรณีสงฆ์ศรัทธาตารางวาละบาทเดียวนะครับ นะสำหรับที่ มีโฉนดที่ดินออกให้ด้วยโน่นน้องๆนะครับเอาขอเชิญได้นะครับตามอัธยาศัยนะเสร็จแล้ว
เลยนะเราชุดได้เลยจ้ะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตทานภัตตาหารกับทั้งของที่เป็นบริวาร ครับเชิญท่านยกขึ้นถวายพระได้เลยก่อนแล้วจะตั้งใจกรวดน้ำรับพรพระพร้อมๆกัน จะให้ท่านนั่งกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้
ครับจุดนมัสการแล้วก็เดินทักขิณาวัตรตั้งจิต ธูปทั้ง11 เล่ม11 ดอกนั้นเป็นการตั้งจิตอธิษฐานเพื่อที่รักษาโรค ภัย นั้น มีไว้ให้ท่านนั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานเมื่อทำทักขิณาวัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่อยู่ภาวนา ฝันว่าตัวเอง เดินไป พยายามพระป่าลอยฟ้าไปนี้ พยายามชีวิตอยู่ตลอดเวลา เอาถวายพระคุณเจ้ามีนมอยู่กล่องหนึ่งนะแล้วก็แบนอยู่หนึ่งขวด เพราะเธอเป็นหวัดเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นโรคอะไรร้ายแรงนะครับ แต่ว่าความ หนุ่มต้นที่จะออกมา ความเป็นได้ ขอบใจลูกนะ เวลา แต่มา และทำให้สูงเด่นสูงมากว่าทำไมถึงทำให้เข้าเขาพระสุเมรุเพราะบุญเขาพระสุเมรุนั้นใหญ่ หินที่เขาพระสุเมรุนั้นเรียกว่า ก็แข็งแกร่งมากนะ เราก็ทอดพระป่าลอยฟ้าตั้งจิตอธิษฐานกันเสียก่อน พระป่าลอยฟ้าที่บูชาพระบรมธาตุ
เงินก็ขอให้มากองทั้งมาเงินทั้งทองก็ขอให้ไหลมาเทมาเมื่อท่านจะขาย บุญจะมากด้วยพลาอานิสงส์ท่านอยู่สุขกายตาสุขจิตเมื่อปิดว่าท่านเกิดเป็นชายหมายว่าเลิศลูกประเสริฐเลิศล้ำตามคำขายครับนะฮะขอเรียนเชิญครับทุกทางก็ขอจงร่ำจงรวย พ่อให้แม่ให้ครูบา
จะเคาะระฆังแล้วนะเดี๋ยวจะสร้างกุศลวิวัฒน์ให้รับประกันนะให้ล้าง ตัวจะอยู่วัดเจตุง ใจ ให้มาอยู่วัดเจตุงอย่างเดียว
ไปทำกุศลวิวัฒน์ซะแล้ว ยังไม่ทันถึงวันที่13เลยอ่ะ แต่ตรงที่โรงทานอาหารเพื่อญาติโยมทราบว่า คุณพี่ใจบุญคุณน้องใจงาม แต่เดินทางกันมามากมาย